นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินบอกว่าพอใจนะคะเพราะว่าดูตัวเลขของคนที่มาลงทะเบียนล่าสุดเนี่ยอยู่ที่
อืม
18 ล้าน 3 แสนคนภายในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงที่เปิดให้ลงทะเบียน
ถือว่าเยอะมากนะฮะแล้วรัฐบาลเองเขาก็พยายามจะบอกว่าจริงๆไม่ต้องรีบ
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าใครลงก่อนได้ก่อนไม่ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบก่อนว่าท่านมีสิทธิ์หรือเปล่าถูกไหมคะก็แค่ภายในไม่ถึง 24 ชั่วโมงไปเกือบครึ่งของจำนวนผู้มีสิทธิ์แล้วอ่ะ
ครับ
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องนี้นะคะว่าการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเมื่อวานได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ
ผมเชื่อว่ามันบ่งบอกได้หลายอย่าง นะครับ เรื่องของการที่เราจะมีการ กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยวิธีใหม่ๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ประชาชนได้ความตื่นตัว
ตรวจสอบ 6 โมงเช้าของวันนี้เลยเนี่ยมีผู้ลงทะเบียนอย่างที่บอก 18 ล้าน 3แสนคน
แล้วก็เข้าใจดีขึ้น นะครับเรื่องของ แอป ก็มีความเสถียรถึงจุดหนึ่ง
นายกบอกอาจจะมีขลุกขลักนิดๆหน่อยๆนะคะแต่ว่าสำหรับวันแรกในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเยอะมากนะคะ
นะครับแต่แน่นอนครับเรื่องของการดูแลเรื่อง ทุจริตหรือว่าของที่เป็น
ใช่ครับ
อะไรที่เป็นเหมือนกับไม่ถูกต้องทั้งหลายรัฐบาลต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ครับ
แล้วก็เชื่อว่าตัวเลขนี้ บ่งบอกอะไรหลายๆ อย่างอย่างการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยวิธีการใหม่ๆก็เป็นเรื่องที่ประชาชนตื่นตัวเข้าใจดีขึ้นนะคะแอปมีความเสถียรในจุดหนึ่งแต่แน่นอนเรื่องทุจริตความไม่ถูกต้องก็ให้ความสำคัญ
เราตรงนี้ก็ เราก็ต้องมีวิธีการในการที่เราป้องกันนะครับบ่าย ไม่ใช่บ่ายเช้าวันนี้10 โมงเช้า 10 โมงเช้าผมเดินทางไปที่
วันนี้จะหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อป้องกันแอปปลอม
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแต่
ข้อมูลรั่วไหลการแลกเงินสด
ผมเชื่อว่ามันบ่งบอกได้หลายอย่าง
และย้ำถึงความปลอดภัยในข้อมูลส่วนบุคคล
นะครับเรื่องของการที่เราจะมีการ
ของแอปพลิเคชันทางรัฐด้วย
กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยวิธีใหม่ๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ประชาชนได้ความตื่นตัว
แล้วก็สิ่งที่ต้องย้ำตอนนี้หลายๆท่านอาจจะเริ่มได้ข้อความเป็นการให้กดลิงก์
แล้วก็เข้าใจดีขึ้น
ครับ
เพื่อไปลงทะเบียน
นะครับเรื่องของ แอป
หรือเป็นเพจ
ก็มีความ
อืม
บอกว่าลงทะเบียนทางรัฐได้นะคะต้องย้ำนะรัฐบาลเนี่ย
เสถียรถึงจุดหนึ่ง นะครับแต่แน่นอนครับเรื่องของการดูแลเรื่อง
ไม่เปิดเพจไม่มีการส่งลิงก์เข้ามือถือของทุกๆท่านนะคะ
ทุจริตหรือว่าของที่เป็น อะไรที่เป็นเหมือนกับไม่ถูกต้องทั้งหลาย
ครับ
ลงทะเบียนได้ช่องทางเดียวเลยนะคะก็คือผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐเท่านั้นนะ
รัฐบาลต้องให้
อันนี้ต้องย้ำ
อย่าไปกดลิงก์นะคะ
นะระวังนะเจอ
มาแล้วนะมิจฉาชีพเริ่มแล้ว
ใช่ไหมเพจปลอมลิงก์ปลอมเดี๋ยวเงินจะหมดบัญชีไม่รู้ตัวนะฮะต้องมาย้ำเตือนกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ